สวัสดีครับ ผม Talin เอง วันนี้ผมจะมา แนะนำ trick การเก็บเวลนะครับ โดยเป็นฉบับของผมนะครับ โดยผมจะแบ่งการเก็บเวลไปเป็นสามประเภทหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง ไม่ค่อยสนเวลนะครับ ก็คือเราขี้เกียจนะครับ แล้วก็ไม่มีทีม พี ร้อย ผมก็จะ ทำแค่ quest ราย พูดผิด ทำแค่ quest รายวันนะครับ ก็ก็คือนั่นคือไม่ค่อยสนไม่ค่อยสนเวลนะครับ นั่นคือสายขี้เกียจนะครับ สายที่สองก็คือเก็บเวลสนอย่างสนเวลอย่างเดียว และไม่สนทรัพยากรนะครับ ก็คือ อ่ากดกระป๋องแล้วก็ลงด่านนะครับ โดยกระป๋องเกมนี้ก็ มีแบบฟรีนะครับ ก็แค่ใช้เพื่อนในเกมส่งแต้ม F นะครับ ก็จะได้สามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปที่ด่านยากนะครับ โดยการเก็บของผมนั้น ผมจะเก็บไปที่กระโหลกหิน ถ้าไม่สนทรัพยากรนะครับ ผมจะกดเก็บที่กระโหลกหินสี่ ห้า หก แล้วก็ด่านธาตุสี่ ห้า หกนะครับ ก็ด่านโคโรโบอีกสี่ ห้า หก แล้วก็โคโรโบด่านที่สองเลยนะครับ แค่นั้นก็ประมาณสามวันหนึ่งเวลนะครับ ถ้าเวลล่างๆลงมาก็ สองวันหนึ่งเวลนะครับ โดยแนะนำการเก็บเวลนะครับ ผมจะแนะนำเป็นเก็บวันอังคารนะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะเพิ่ม buff การเก็บเวลนะครับ โดยสายสามคืออ่าเน้นทรัพยากรฟาร์มหนักๆนะครับ ก็คือ มีทีม พี ร้อยนะครับ โดย ไอ ดี นี้ผมเล่นมา ประมาณจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ตอนแรกก็กากๆอะไรครับ เหมือนที่ผมเคยโพสต์คลิปไป แล้วตอนนี้ก็พยายามทำทีม พี ร้อยอยู่นะครับ ก็ใช้ทีม พี สิบ ไปก่อน มีอะไรก็ใช้ๆไปก่อนนะครับ โดยซีรีส์ผมก็กำลังเก็บอยู่นะครับ โดยการเก็บตัว พี ร้อยนะครับ มันก็จะมีด่านเก็บอยู่นะครับ ถ้าเป็น พี ร้อยทีมเล็กนะครับ ก็จะเสียขนนกประมาณ สองร้อยถึง สี่ร้อย ต่อตัวนะครับ ถ้าดวงไม่ดีก็ สี่ร้อย ถ้าดวงดีหน่อยก็ประมาณ สองร้อย นะครับ โดยมันจะอยู่ที่ด่านยากตอน stage หลักๆช่วงแรกๆนะครับ อ่า นี่ครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นนะครับ ให้เรากดตรงนี้มันก็จะโชว์นะครับ หรือ ถ้า ขี้เกียจดูตรงนี้นะครับ ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ กล่องของขวัญ แล้วก็มาที่ข้อมูล stage ฮีโร่ใน stage นะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีตัวที่ทำได้ก็จะมีคาร่านะครับ โคนี่นะครับ บาว แล้วก็ซีดีนะครับ แล้วก็เจ้าแก่นะครับ นั่นคือทีม พี ร้อย ทีมเล็กนะครับเอ่อเอ็ดเวิร์ดนะครับ เทพีวีนัสนะครับ แรปเตอร์ เรือเป็ดนะครับ โรบินฮูด บาวนักโต้คลื่น เดนนิส นักเวทนะครับ อินดีแรงนะครับ ก็ทำ พี ร้อยนะครับ ทำ พี ร้อยได้นะครับ ก็เป็นทีม พี ร้อยทีมใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีขนนกมากพอก็ทำเป็น พี ร้อยโคโลโบก็ได้นะครับ โดยหลักผมทำแล้วนะครับ ส่วนไอที่สามผมจะทำเป็นทีม พีเล็กก่อน แล้วค่อยเก็บไปทีหลังนะครับ โดย ไอดีนี้ผมก็จะฟาร์มไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็พยายามบิวตัว นี้นะครับพิงโคนี่ให้ครับ กำลังหาแบบทรัพยากรอยู่นะครับ ขาดอันนี้กับอันนี้ ผมก็จะลองวันนี้ผมก็จะมาฟาร์มแบบเล็กๆก่อนนะครับ โดยการฟาร์มเวลนั้นก็สำคัญค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่ายิ่งเลเวลเยอะเราก็สามารถ อัปเกรดของทางด้านของ ห้องห้องอัปเกรดได้นะครับ ให้มีจำนวนที่สูงขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถเพิ่ม ความเก่งของ Ranger ได้นะครับ แล้วก็ทีมของตัวเอง ผมก็จะอัพไปเลยนะครับ ค่อยเก็บมาเพิ่ม เดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อนนะครับ แล้วจะตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จนะครับ โดยข้อมูลเลเวลนะครับ ผมจะขึ้นไปที่หน้าจอนะครับ ว่าด่านไหนได้เลเวลเยอะมากนะครับ ส่วน ผมจะ pause ไว้ตอนนี้ก่อน ผมจะออกมาพูดก่อนนะครับ ถ้าต้องการที่จะฟาร์มเลเวลแบบหนักๆจริงๆ เราใกล้ขึ้นเวลแล้ว ผมแนะนำนะครับ ให้ฟาร์มที่ stage หลักนะครับ โดยผมจะแนะนำเป็นด่านที่สั้นๆนะครับ เพื่อจะได้ทรัพยากรให้ดีที่สุดก็ สี่ศูนย์สาม นะครับ เออเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ว่าด่านไหนคุ้มนะครับ ในการฟาร์ม เพราะว่าด่านมันจะได้ชิด แต่การที่จะฟาร์มแบบ ด่านชิดได้นั้น เราต้องอัปเกรดตัวทางด้านของ เอ่อ พลังของฐานก่อนนะครับ ให้ขึ้นป้ายอยู่ ไม่งั้นป้อมเราจะโดนตีทีเดียวแตกเลยนะครับ ไม่สามารถปล่อยตัวทัน หรือ ถ้าหากจะเล่นเองก็เล่นได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้อัพป้อมฐาน แล้วก็ฟาร์ม ใช้ตัวฟาร์มนะครับ แล้วก็ใส่ตัว damage ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ถ้าเป็นทีมเล็กอยู่ ถ้าทีมใหญ่ก็ใช้ พี ร้อยเต็มเซตไปเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นการฟาร์มที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับ เราจะได้ทางด้านของลูกแก้ว ศักยภาพนะครับ อันนี้นี่ผมยังไม่ได้ฟาร์มลูกแก้วศักยภาพไปนะครับ ก็เลยจะมีนิดหน่อย อาจจะมีประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ ก็จะประมาณนั้นนะครับ นี่ครับผมมีอยู่สองร้อย การใส่ ลูกแก้วศักยภาพนั้นจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ Ranger มีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โดยทางด้านของตัว damage ไหวพริบนั้นผมจะอัพเป็น เลือดแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ส่วนที่เหลือก็ใส่เป็นถ้าเรามีเกียร์โดนแน่นอนแล้วก็ใส่เป็น แค่นั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ความแม่นยำของ skill ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นของ skill นี่แค่สองร้อยนะครับ มันจะเพิ่มประมาณ เดี๋ยวผมดูก่อนกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็แนะนำให้มาฟาร์มบ่อยๆนะครับ ทีนี้ก็พยายามหาอยู่ แต่ต้องหาทีม พี ร้อยทีมใหญ่ก่อนนะครับ ประมาณ พี ร้อยสองทีมเลยจะได้ฟาร์มได้คุ้มที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนฟาร์มก่อนแล้วกัน เนี่ยเวลใกล้ขึ้นละ อีกประมาณสองร้อยล้าน เอ็กซ์ พี ด่านหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบล้านได้ แต่ผมตัดไปตอนฟาร์มใกล้เสร็จแล้วก็ขึ้นใกล้ขึ้นไปแล้วนะครับ ครับเริ่ม ตัดไปตอนนั้นก็ได้ อ่า อันนี้นี่ผมยังไม่มีทีม พี ร้อยก็เลยอาจจะไม่ได้ฟาร์มหนักเหมือนไอดีหลักๆนะครับ ไอดีหลักผมจะฟาร์มแทบทุกด่านเลยนะครับ ก็มีขนเยอะด้วย เพราะว่ามีดาวเคราะห์ขนนก เพราะว่าไอดีหลักมันเล่นมานานแล้ว ก็เลยฟาร์มดาวเคราะห์ขนนกไปด้วย แล้วก็ผมก็ฟาร์มประมาณนี้ครับ ไอ ดี รอง มันก็จะได้ทรัพยากรนิดหนึ่ง เพราะว่ามีทีม พี ร้อย ทีมเล็กนะครับ เล็กมากๆเลย อาจจะเรียกทีม พี สิบ เนี่ยแต่เวลยังไม่อัพนะครับ เวลอีกประมาณอีกประมาณ ห้าสิบกว่าล้านนะครับ ก็ผมก็จะฟาร์มด่านหลักนะครับ ที่ผมไม่ฟาร์มหนักๆนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ขาดแคลนคนยิ่งแบบหนักๆเลยนะครับ ผมก็เลยต้องประหยัดคนนิดนึง ผมก็จะมาฟาร์มด่าน สี่ศูนย์สาม นะครับ เอ่อ เพื่อให้ได้ เอ่อ เลเวลที่เยอะนะครับ เพราะว่าตาเนี่ยมันตกตาแล้วเกือบล้านเลยนะครับ ตอนจะฟาร์มประมาณห้าสิบตานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับ ว่าด่านนี้มันได้เวลเท่าไหร่นะครับ เนี่ยด่านมันชิดมากเลยนะครับ ก็เลยอาจจะแบบ ได้แบบ ตัวละครไม่ใช่ตัวละครนี่อาจจะแบบโดนยิงป้อมเดียวแตกได้เลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวเป็ดถือปืนเนี่ยมันเดินมาแป๊บเดียวยิงป้อมแตกกันนะครับ ก็เลยผมไม่นำให้อัพป้อมนะครับ ก็ผมไปตัดไปตอนที่เวลจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดด้วยว่าด่านไหนได้เวลเยอะด่านไหนได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ใกล้จะเวล สามสิบแล้ว เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวแชร์อะไรมาเนี่ย ยังไม่ได้แชร์อะไรเลย เออ ช่างมันเถอะ ให้บักเฟซเฉย เออ ผมกำลังจะเวลสามสิบแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้ง น่าจะนะ ถ้าไม่ใช่ก็โอเค ตอนนี้ก็เวลสามสิบแล้วนะครับ การฟาร์มก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าวันหนึ่งผมก็ทำประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็น ไอ ดี เราก็จะฟาร์มหนักๆหน่อย หรือถ้า อ่า คนดูอยากจะฝากเล่น ไอ ดี ก็ฝากได้นะครับ แต่ถ้าเฟซมา ถ้ากลัว อ่า ไม่มีเวลาเล่นนะ ผมจะให้ อ่า ช่วยดูแล ไอ ดี ให้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาเล่นจริงๆอะนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ถ้าหากมีข้อเสนอนี้หรือ แนวทางการทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ หรือถ้าหาก อยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรอีกก็แนะนำได้นะครับ ผมก็จะนำไปทำคลิปได้ เฮ้ย ทำคลิปได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้ครับ